พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ภารกิจของผอ.วันนี้ก็คือ ตัดหญ้า หน้าโรงเรียน เนื่องจากว่าในช่วงฤดูฝนนี้ หญ้าขึ้นเร็วมาก ตัดไปยังไม่นาน เผลอแป๊บเดียว หญ้าขึ้นเต็ม เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องทำการตัดหญ้าที่ขึ้นอยู่หน้าโรงเรียน เพื่อให้สั้นลง อย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ สิบห้า วัน ถึงจะงอก หรือเจริญเติบโตสูงขึ้น แล้วค่อยมาตัดกันใหม่อีก วันนี้ขณะที่ ตัดหญ้าอยู่ ก็มีศิษย์เก่า อาสามาช่วย ด้วยจิต อาสา เห็นผอ.ทำงานอยู่คนเดียว ก็เลยอาสาเข้ามาช่วยครับ ก็ต้องขอบใจ ศิษย์เก่าโรงเรียน JC.Baninplang ที่เราได้ปลูกฝังเขามา จนเติบใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีความรักในสถาบัน วันหนึ่งเขาก็หวนกลับมา ช่วยเหลือทางโรงเรียน ถึงแม้จะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ถือว่ามีจิตใจอันสูงส่งยิ่ง ก็ต้องขอบใจศิษย์เก่าทั้งสามคนที่มาช่วยทางโรงเรียนไว้ณโอกาสนี้ครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสีย